Gold spot เปิดสัปดาห์พักตัวเล็กน้อย ตลาดรอดูความคืบหน้าการสู้รบอิสราเอลกลุ่มฮามาส ส่วนทองไทยขยับลงมา ห้าสิบ บาท สวัสดีนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันเช้าวันจันทร์ที่ สิบหก ตุลาคม GoldAround ก็ยังมีข่าวคราวความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันนะครับ เราเริ่มต้นจากดูราคาทองคำไทยกันก่อนเลยหลังจากที่ปลายสัปดาห์ขยับบวกแรงมา ห้าร้อยห้าสิบ บาท ราคาแรกที่สมาคมค้าทองคำประกาศเช้านี้ลดลงมา ห้าสิบ บาท ราคาขายออกอยู่ที่ สามหมื่นสองพันเก้าร้อยห้าสิบ บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ สามหมื่นสองพันแปดร้อยห้าสิบ บาท คำนวณจากค่าเงินบาทที่ สามสิบหกจุดสองหก บาทต่อดอลลาร์ โดยเงินบาทเปิดตลาดเช้านี้ยังคงทรงตัวนะครับ ขณะที่ค่าเงินในภูมิภาคอ่อนค่า เนื่องจากดอลลาร์กลับมาแข็งค่าหลังจากนักลงทุนหันมาถือครองทรัพย์สินที่มีความมั่นคงจากความกังวลที่มีปัญหาต่อสงครามในตะวันออกกลาง โดยคาดว่าวันนี้เงินบาทจะเคลื่อนไหวในกรอบ สามสิบหกจุดศูนย์ห้า ถึง สามสิบหกจุดสามห้า บาทต่อดอลลาร์ ทาง เอส ซี ที Gold แนะนำให้ยังขายทองคำไทยที่แนวต้านเพื่อทำกำไรนะครับ หากมีของติดมือมาจากโซนด้านล่าง แล้วก็แบ่งปิดสถานะทำกำไรบางส่วนนะครับ เพื่อลดความเสี่ยงเนื่องจากบริเวณนี้ราคา gold spot ยังอยู่ที่บริเวณกำลังเลือกทางนะครับ เอส ซี ที Gold แนะกรอบการเล่นในโซน สามหมื่นสองพันหกร้อยแปดสิบห้า ถึง สามหมื่นสามพันสี่สิบ บาท โดยให้แนวรับที่ สามหมื่นสองพันเจ็ดร้อย แล้วก็ สามหมื่นสองพันห้าร้อย ส่วนแนวต้านอยู่ที่ สามหมื่นสามพันสามร้อย แล้วก็ สามหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ขณะที่ราคา gold spot ในสัปดาห์ที่ผ่านมาปิดเพิ่มขึ้นมากถึง หนึ่งร้อย ดอลลาร์นะครับ โดยเฉพาะวันศุกร์ปิดเพิ่มขึ้นมา หกสิบสาม ดอลลาร์ มาปิดตลาดที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง ดอลลาร์ ก่อนที่ช่วงเช้าวันนี้จะย่อตัวลงมาประมาณสัก หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ ดอลลาร์นะครับ ทั้งนี้ทองคำยังได้แรงหนุนจากการซื้อทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยหลังการสู้รบระหว่างอิสราเอลกับฮามาสยังร้อนระอุนะครับ นอกจากนี้ราคา gold spot ก็ยังได้แรงหนุนจากเจ้าหน้าที่เฟดสนับสนุนให้เฟดหยุดขึ้นอัตราดอกเบี้ยขณะที่เงินเฟ้อ พี พี ไอ หรือว่า ซี พี ไอ สหรัฐเดือนกันยายนก็ออกมาสูงกว่าที่ตลาดคาดการณ์นะครับ แต่ล่าสุดทางเจ้าหน้าที่บริหารของ เจ พี Morgan Chase เตือนว่าสถานการณ์ในขณะนี้อาจทำให้เศรษฐกิจโลกอยู่ในช่วงเวลาที่อันตรายสุดในรอบหลายสิบปีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนที่ยังคงดำเนินอยู่รวมถึงการที่กลุ่มฮามาสก่อเหตุโจมตีอิสราเอลตั้งแต่วันที่ เจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมานะครับ ส่งผลกระทบต่อตลาดพลังงาน แล้วก็ตลาดอาหารและการค้าโลกรวมถึงความสัมพันธ์ด้านภูมิรัฐศาสตร์ด้วยนะครับ นอกเหนือจากข้อพิพาททางการทหารแล้วทาง ซี อี โอ เจ พี Morgan Chase ยังระบุถึงปัญหาหนี้สินและการขาดดุลการคลังของรัฐบาลสหรัฐรวมถึงความเสี่ยงที่เกิดขึ้นจากเงินเฟ้อและก็อัตราดอกเบี้ยที่ยังคงอยู่ในระดับสูงนะครับ โดยระบุว่าเฟดยังคงตรึงอัตราดอกเบี้ยระดับสูงและยังคงปรับลดการถือครองพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐและก็ตราสารหนี้ที่มีสินเชื่อที่อยู่อาศัยเป็นหลักประกันจำนองนะครับ เป็นกระบวนการที่ทำให้สภาพคล่องในระบบปรับตัวลดลงนะครับ มาดูประเด็นที่น่าติดตามในสัปดาห์นี้นอกเหนือจากความคืบหน้าระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสแล้วก็ยังมีตัวเลขเศรษฐกิจที่น่าสนใจอีกหลายตัวนะครับ วันนี้จะมีการเปิดเผยดัชนีภาคการผลิต Empire State Manufacturing Index เดือนตุลาคมจากเฟดนิวยอร์กนะครับ ส่วนวันอังคารมีตัวเลขยอดค้าปลีกเดือนกันยายนวันพุธมีรายงานสรุปภาวะเศรษฐกิจจากเฟดนะครับวันพฤหัสมีตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานรายสัปดาห์และก็ดัชนีชี้นำเศรษฐกิจเดือนกันยายนจาก Conference Board นะครับเราไปดูมุมมองการลงทุนจากบริษัทค้าทองคำในประเทศไชน่าโกมองว่าเช้านี้ราคา gold spot มีการเปิด gap กระโดดลงราวสิบดอลลาร์นะครับจาก หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบสอง มายัน หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบสอง ดอลลาร์แม้ว่าจะมีการ rebound ขึ้นมาปิด gap แล้วแต่ก็ยังไม่มีการทำ new high ใหม่นะครับประกอบกับข่าวในช่วงนี้อยู่ช่วงสถานการณ์การชั่งน้ำหนักระหว่างว่าการสู้รบอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสจะบานปลายต่อหรือว่าจะเริ่มบรรเทาความรุนแรงลงนะครับเพราะสัปดาห์นี้จะมีผู้แทนพิเศษของจีนเดินทางไปยังตะวันออกกลางเพื่อผลักดันให้สองฝ่ายหยุดยิงและก็สร้างบรรยากาศที่ดีในการเจรจาสันติภาพระหว่างกันนะครับหลังจากที่มีแนวโน้มความขัดแย้งขยายวงกว้างออกไปนะครับส่วนกรณีที่อิสราเอลประกาศให้อพยพประชาชนภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเมื่อช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมาก็ยังไม่ทำให้เกิดเอฟเฟกต์ต่อราคา gold spot ในเชิงบวกนะครับในช่วงนี้จึงควรระมัดระวังในเรื่องของการซื้อขายมากขึ้นหากราคาไม่มีการทำ new high หลังจากนี้แนะนำติดตามข่าวอย่างใกล้ชิดและประเมินสถานการณ์ก่อนเข้าลงทุนใหม่นะครับกลยุทธ์การลงทุนวันนี้ทาง Shining Gold แนะนำให้ Wait and See นะครับรอดูสถานการณ์ไปก่อนโดยให้แนวต้านที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ ดอลลาร์นะครับส่วนแนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสาม หนึ่งพันเก้าร้อย แล้วก็ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ขณะที่ออสซิลิมองว่าราคา gold spot ขยับพุ่งแรงต่อเนื่องจนทะลุ หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์ทำให้ภาพรวมใหญ่กลับมาเป็นแนวโน้มขาขึ้นใน time frame สี่ ชั่วโมงนะครับทำให้ฝั่ง buy กลับมาได้เปรียบตลาดทั้งนี้หากราคา gold spot ยังเบรก หนึ่งเก้าสามสอง ถึง หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ไม่ได้แนะให้แบ่งขายทำกำไรออกมาก่อนนะครับเนื่องจากเป็นแนวต้านสำคัญแล้วก็รอย่อซื้อนะครับเพราะว่าใน time frame สี่ ชั่วโมงเข้าสู่ overbought นะครับใน อาร์ เอส ไอ Indicator อาจทำให้มีแรงขายตามมาได้โดยออสซิลิสให้แนวรับที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบสอง หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์ส่วนแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสอง แล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ นะครับขณะที่ วาย แอล จี มองแนวโน้มราคา gold spot เป็น sideway up ให้แนวต้านที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเก้า แล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ดอลลาร์ส่วนแนวรับอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบหก แล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อยหก ดอลลาร์ปิดท้ายที่ จี แคป Gold แนะรอซื้อที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสอง ดอลลาร์ให้แนวรับที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสอง หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า แล้วก็ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบแปด ดอลลาร์ส่วนแนวต้านอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด แล้วก็ หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบสี่ ดอลลาร์ Stop Loss อยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบ ดอลลาร์และนี่ก็คือข้อมูลที่ GoldAround หยิบยกมาฝากกันในช่วงแรกของวันนะครับถ้าชื่นชอบฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานด้วยนะครับทั้งทางช่องทาง YouTube ทางเพจแล้วก็ทางเว็บไซต์ G O L D A R O U N D แล้วก็ต้องขอบคุณบริษัทค้าทองรายใหญ่เมืองไทยนะครับที่สนับสนุนการทำงานของ GoldAround มาอย่างต่อเนื่องนะครับเริ่มจาก วาย แอล จี Bullion International จำกัดบริษัท อินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด จำกัดบริษัทออสซิลิสจำกัดบริษัทชายนิ่งโกล bullion จำกัดบริษัทชายนิ่งโกลจิวเวลรี่จำกัดบริษัท ที ดี ซี โกล จำกัดแล้วก็บริษัทเล่งหงคอมมูนิตี้จำกัดมีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับทองคำให้เลือกใช้บริการมากมายนะครับทั้งทองเพื่อการออมทองเพื่อการลงทุนทองคำแท่งทองรูปพรรณไปเลือกใช้บริการกันได้นะครับขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ